เมนูวันนี้นะคะ กุ้งนอนแห กุ้งนอนแหนะคะ วันนี้ขอแนะนำตำราหนังสือคู่มือการครัวเล่ม 3 คือเล่ม 3 เพราะว่ามี 3 เล่มของคุณน้าของน้าเราเองนะหมุยนะคะ แล้วก็ยืมคุณน้ามาแล้วยังไม่ได้คืน ก็เลยเอามาลองทำหนังสือจะเห็นว่าราคาเล่มละ 80 สตางค์โดยถนอมปาลบุตรนะคะ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง หนังสือคู่มือการครัวเล่มนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เล่ม1ก็จะมีข้าวหวานอาหารว่างใช้เลี้ยงเวลากลางวันเวลาบ่ายเวลาค่ำปกที่2เป็นพวกยำมีสลัดพวกทอดพวกเครื่องจิ้ม อันนี้เล่ม3เครื่องเคียงและของว่าง วันนี้หยิบเล่ม3มาทำก่อน กุ้งนอนแหนะคะ เครื่องปรุงของกุ้งนอนแหก็จะมีกุ้งใหญ่ เนื้อหมูรากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือว่าเราก็จะรู้จักกันในชื่อของสามเกลอจะอยู่ในเครื่องพื้นฐานในการขึ้นเมนูของอาหารไทยนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง น้ำมันหมู ฟองเป็ด ในตำราเขียนว่าฟองเป็ดนะคะ ฟองเป็ดก็คือไข่เป็ดนั่นแหละ แล้วก็ถั่วลันเตากระป๋อง น้ำมันในตำรานี้เราใช้น้ำมันหมูเนาะ น้ำมันหมูเนี่ย ถ้าเผื่อว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอย่างแอมเกิดมาเนี่ย อยู่ในครัวคุณยาย คุณยายจะมีเจียวกากหมู น้ำมันหมูเอาไว้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่า จะมีอยู่ยุคหนึ่งที่จะเหมือนกับแบบไม่แนะนำให้ทานน้ำมันที่เป็นไขมันจากสัตว์ มาในยุคนี้ก็เริ่มกลับมาใช้น้ำมันจากสัตว์ แล้วนะคะ ก็จะมีงานวิจัยมากมายก็ไป อ่านดูได้ว่าดีไม่ดียังไง จริงๆแล้วก็คือไม่มีอะไรที่แบบเลวไปทั้งหมดดีไปทั้งหมด สรุปใจความคือใช้ให้มันพอเหมาะให้มันถูกประเภท ถ้าเผื่อว่ามันเหมาะกับการใช้ความร้อนสูง ก็เลือกน้ำมันที่เหมาะกับการใช้ความร้อนสูง เวลาเราทำสลัดเราก็จะเลือกน้ำมันที่มันไม่ควรผ่านความร้อน เลือกใช้ให้เหมาะสมไม่ใช้มากเกินไป โดยประมาณค่ะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีเอากุ้งใหญ่มาปอกเปลือก วันนี้เราก็ได้กุ้งมาจากปิติซีฟู้ดเพื่อนของเรานะคะ ก็จะ ทำมาเรียบร้อยแล้ว หางกับหัวคงเอาไว้นะคะผ่าแบะให้ตลอด แล้วก็สับเนื้อหมูให้ละเอียด น้ำก็ใช้หมูบดไปเลยนะคะ โขลกสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย และเกลือให้ละเอียด เคล้ากับเนื้อหมูที่สับไว้พอกลงบนท้องกุ้ง พริกชี้ฟ้าแดงหั่นยาวพาดเฉลียงบนหมู2เส้น ถั่วกระป๋องประดับลงด้วยพองาม แล้วก็เอา วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปนึ่งให้สุกค่ะ ตั้งน้ำมันหมูใส่กระทะพอร้อน ต่อยไข่ใส่ชามให้เข้ากัน เอามือจุ่มไข่ โรยให้เป็นฝอยลงในน้ำมัน เอากุ้งนึ่งที่สุกแล้วเนี่ยวางลงบนฝอยไข่ ตลบฝอยพันข้างหลัง พอฝอยกรอบก็ตักขึ้นใส่จาน จัดผักที่ขอบจานให้งาม จิ้มน้ำจิ้มเต้าหู้ทอดหรือน้ำพริกเผาค่ะ เริ่มทำเอากุ้งออกมาก่อน เอากุ้งออกมา ชุบอันนี้ เก็บหัวเอาไว้เอาเปลือกออกเอาเปลือกตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูพอกแล้วก็ไปนึ่ง ชุบอุ้ย กุ้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอนึ่งวิธีการนึ่งโดยที่เรา กำลังคิดว่านึ่งโดยที่เราขี้เกียจเราจะทำไงได้บ้าง น้ำลอง เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อ นึ่ง เวฟไม่ได้ หม้อหุงข้าวไม่อยู่ เดี๋ยวหาวิธีนึ่งก่อนแป๊บนึง
Few moments later.
ครกมาค่ะโอ๊ยหนัก เวลาใช้ครกนะคะก็หาอะไร ลองเขาซะหน่อยมันจะได้เสียงไม่ดังไม่กระเทือนเนาะรากผักชีนะคะรากผักชีล้างเอาส่วนที่เป็นส่วนดินส่วนสกปรกนะคะออกไปแล้วเราก็ขูดเอาส่วนดำๆส่วนที่มันเป็นดินเป็นสิ่งสกปรกนะคะออกไปเหลือแต่ส่วนขาวๆแล้วก็หั่นซะหน่อยก่อนที่จะตำการหั่น ก็จะช่วยให้เราตำได้ง่ายขึ้น วิธีการตำง่ายสุดก็คือตำทีละอย่าง รากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ทุกอย่างก็จะใช้กะเอา ใส่เกลือ อันนี้นะคะเราก็จะตำโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือให้ละเอียดเคล้ากับเนื้อหมูที่สับไว้ แล้วก็เอาเนื้อหมูบดลงไปคลุกพอประมาณ คลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้นะคะเข้ากันได้ดีแล้วตั้งน้ำรอน้ำเดือดนะคะระหว่างนี้เอาพริกมาหั่นซอยเส้น ซอยไว้แปะบนเนื้อหมูเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เอาไอ้หมูสับใช่ไหมคะ พอบดหมูเข้ากับเครื่องเสร็จแล้วก็ใช้พริกซอยเส้นเนี่ยค่ะวางพาด น่าจะเพิ่มช่วยเรื่องของสีสันพริกซอยเส้นเสร็จแล้วอันนี้ผ่าแบะตลอดตัวแล้วนะคะเก็บ หัวเอาไว้อันนี้เขียนว่าพอกลงบนท้องกุ้งพอกไปเสร็จแล้ว เอาพริกชี้ฟ้าแดงหั่นยาว พาดเฉลียงลงบนหมู2เส้น1เส้น2เส้น ตัวที่2ค่ะเก็บหางน้องเอาไว้ ปึ๊บ พอกลงบนท้องกุ้งตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เตรียมนึ่ง นี่ ปิดฝา เนื่องจากบ้านเราไม่มีหม้อนึ่ง นึ่งในหม้อหุงข้าวก็ได้ ตั้งน้ำร้อน หาตะแกรงวางแล้วนึ่ง ตอนนี้ระหว่างที่รอน้องกุ้งเสร็จนะคะ ก็จะมาทำไข่ฝอย เริ่มจากพี่แบงค์ขอไข่เป็ดค่ะ ใน ตำราอาหารไทยนะคะ ส่วนมากเราจะเจอเรื่องของ ไข่เป็ด เยอะ ก็จะมีคนถามว่าทำไมใช้ไข่เป็ดใช้ไข่ไก่แทนได้ไหม ถ้าในอาหารนะคะก็ ใช้แทนกัน ได้เกือบทั้งหมด ไม่ได้ถึงขั้นว่าใช้แทนกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าความต่างของเขาเนี่ยมันจะต่างทุกอย่างเลย ต่างทั้งสีทั้งความมันทั้ง texture หลายๆอย่าง ถ้าเป็นขนมเนี่ยจะมีขนมบางอย่างซึ่งแทนไม่ได้เนื่องจากมันจะไม่ได้ texture ที่ต้องการ ในอาหารมันก็อาจจะ สีไม่เหมือน texture ไม่เหมือนเท่านั้น ถ้าเผื่อว่าลองแบบอ่านในตำราบางที ในสมัยนั้นจะใช้ไข่เป็ดในสูตรอาหารค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าการเลี้ยง สัตว์ไม่เหมือนกับในสมัยนี้ด้วย ตามบ้านก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเพื่อที่จะ เอาไข่มาใช้ทำอาหาร เวลาเราทำอาหาร ไทยอาหารที่บ้านอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบใช้วัตถุดิบ ที่มีอยู่ในบ้านหาได้ง่าย จริงๆในตำราอาหาร ความสนุกของการ อ่านตำราทำอาหารมันคือในเมนูเดียวกันเนี่ยเขียนในเล่มต่างๆกันมันก็จะมีวิธีที่หลากหลายมาก มันแทบจะแบบ ไม่มีใครผิดใครถูกอะค่ะ แล้วแต่ว่าเป็นสูตรใคร อันนึงที่สนุกมากคือแต่ละเล่มเนี่ยมักจะมีเมนูไข่เจียวของแต่ละเล่ม แล้วก็มันจะไม่เหมือนกันเลย ไข่เจียวของแต่ละบ้านจะมีเอกลักษณ์มากๆ อาจจะเป็นซีรีส์ต่อไปเนาะ รวมไข่เจียวจากตำราต่างๆ อย่างแบบแต่ละบ้านเนี้ยบางคนก็จะชอบแบบไข่เจียวแบน ไข่เจียวฟู ไข่เจียวกรอบ ไข่เจียวนิ่ม ไข่เจียวแบบ มันเป็นเรื่องสนุกของไข่เจียวในตอนนี้น้องเซตแรกนะคะคราวนี้นะคะ น้อง เอาน้ำออกนิดนึง พุชุบ อันนี้ก็คือเป็น กุ้งที่ลวกเสร็จแล้วที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะมานอนแห คราวนี้เราก็จะเอาน้ำมันหมูตั้งในกระทะพอให้ร้อน เอาไข่ใส่ในชามคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอามือจุ่มโรยเป็นฝอยในน้ำมัน แล้วก็เอากุ้งที่นึ่งสุกแล้ววางบนฝอยไข่ แล้วก็ตลบฝอย รอให้มันกรอบแล้วก็ใส่จาน น้ำมันหมู เบาไฟ ขอทดลองก่อนเนาะ ว่าจะรอดหรือไม่ ขอเป็นไฟอ่อนก่อนละกัน เอากุ้ง ลงไปชุบ แล้วก็เอา ตลบตลบตลบอันนี้วิธีการ ทำแห ก็ค่อยๆโปรยมันไปมันก็จะแหของมันเองอะจริงๆแหนี่ก็เป็นงาน ฝีมือประมาณนึงนะ คนที่ทำแหสวยๆนะสวยมากอันนี้ยอมรับเลยว่าทำไม่สวยมากแต่ก็ถือว่าสวย อ่ะกุ้งลงไปเนื่องจากกระทะเราเล็กเราก็ เอาหัวออกแล้วก็ตลบน้องเขาขึ้นมาตลบ แหขึ้นมา ตลบแหขึ้นมา ตลบแหขึ้นมาปึ๊บ เรียบร้อย ง่ายเถอะตอนแรกอ่านแล้วเหมือนจะแบบ
อ่า
มีความยุ่งวุ่นวายก่ายกองไม่จริงๆเขาก็จะมีเทคนิคการทำแหที่แบบต้องความสูง ที่มันเท่าจังหวะนิ้วมืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแหแบบ abstract ชุบ ปุ๊บ เสร็จ
อ้าวสรุปเอาด้านนั้นแล้วเหรอ
เอาแหมาครอบ เปลี่ยน อยากลองหลายๆด้านดู
ได้
ด้านเมื่อกี้สวยกว่าค่ะ นี่
ว้าว
โอเค
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น ตัวที่มั่นใจว่าทางบ้านน่าจะทำได้สวยกว่านี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับเมนูกุ้งนอนแหค่ะกุ้งนอนแหนะคะจากตำราหนังสือคู่มือการครัวนะคะอันนี้เป็นเล่ม3ค่ะเขียนโดยถนอมปาลบุตรค่ะเล่มละ80สตางค์นะคะไปหาซื้อกันได้มีพิมพ์จำหน่ายที่ศึกษานุมิตรสมาคมสี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เดี๋ยว อินเสิร์ตให้ดูแล้วกันเนาะหาได้ตามร้านหนังสือเก่าค่ะทั่วไปเมนูกุ้งนอนแหนะคะเมนูก็ถือว่าไม่ได้ทำง่ายแบบง่ายง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็ต้องเริ่มจากการแบบเอามานึ่งก่อนนึ่งเสร็จแล้วก็ไปโรยไข่แล้วก็ห่อ ไม่เป็นแบบไม่ได้ง่ายง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากแน่ๆแล้วก็วัตถุดิบก็หาได้ใกล้ตัวอาจจะทำไม่ได้ง่ายมากแต่ว่าทุกคนชอบแน่ๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเมนูที่เห็นกันบ่อยก็สำหรับเมนูนี้นะคะถ้าเผื่อว่าใครลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็ อยากจะให้ลองส่งภาพส่งคอมเมนต์หรือว่าคุยกันได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบยังไงลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ส่งรูปมาคุยกันค่ะ ใครอยากได้เมนูสูตรอะไรหรือว่ามีตำราอาหารอันไหนนะคะ ที่แบบอ่านแล้วยังไม่เห็นภาพว่ามันควรจะทำยังไงแนะนำกันมาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวลองทำให้ดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ